หลับแน่บ่หลับแน่ล่ะ ฮะ หลับไหมนี่ อ๋อ กะ <laughs> ไปไปไปนอนไป ไปไปไปนอน เออ โอ้โห เออบอกง่ายเว้ยเออ สวัสดีจ้า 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 มาหยังมาหยัง ฮะ มีหยังกัน มาทำอะไร มาทำไม มีหยังกับฉัน วันนี้มาถามเหล็กนะฮะ เหล็กนี่กับน้องเมษาครับ เพราะว่าเราทำโรงใหม่แต่ว่าเหล็กเราเล็กนะ เราจะหาซื้อหน่อย แถวบ้านไม่ค่อยมีฮะ เลยมาถามตาศักดิ์เพราะว่าตาศักดิ์แกรู้ เออเอา รับแน่บ่รับแน่ล่ะ ฮะ หลับไหมนี่ อ๋อ กะ ซึมซึมอยู่ จะรับแน่บ่รับแน่ล่ะ โอ้อีหยังเนี่ยโอ้เขาออก
ถ้าใส่บัวบานก็ได้ ใช้ช่างเชื่อมติดแล้วก็เทปูน
อ๋อ
เชื่อมเอาเหล็กเชื่อมตรงนี้ด้วย
อ๋อ อันนี้ออกคู
ออกคู่เอา
อืม
ถ้าเป็นเหล็กใหญ่นี้มันรอหนู
ออกคู ออกคูมันกะ อันนี้อยู่เนาะมันก็ทนอยู่เพราะว่ามันมีสองอัน
ทน มันสองอันเพราะว่ามันมีตอนหนึ่งที่เราทำคือ
อืม
เราเชื่อมติดอย่างนี้แล้วเราก็เอาเหล็กดามตรงนี้
อืม ดาวก็ย้อนลงไป โอเคครับ
เทปูน
แสดงว่าตอนนั้นเราไปซื้อมาจากทางอื่นนะบ่นั่น
ใช่เราสั่งมา
โอ้ สั่งมา ไกลเติบนะฮะ เพราะว่ามันอันใหญ่มันพอดีครับ อันนี้ก็ ผูกช้างตกมันได้เลย หายดีหรือยัง ฮะ
อาทิตย์หน้าหมอจะมาตรวจ
อันนี้ก็เป็นเฮอร์ปี้ได้ โดนเติมแล้วนะ
เดือนหนึ่งแล้วนะ
เดือนหนึ่งแล้วนะฮะ ช่วงนี้มีแต่ช้างเป็นเฮอร์ปี้นะครับ แต่ก่อนหน้าเดอะแก๊งเนี่ยสองเชือกนี่ คือล้มหายตายจากกันหมดนะฮะแต่ว่าหลังจากบัวบานมานี่ก็คือ ไม่มีเชือกไหนที่ว่าเป็นแล้วจะตายนะครับไม่มี ในเดอะแก๊งของเรานะครับ เอามือนี้บ่ดีบ่มือนี้ เอาไปกินไส้ยังนั่น อีหยะ มันแซ่บเนาะกินแล้วมีแห้ง อยากนอนได้นี่ช้าง
ไม่นอนเมื่อคืนห่วงเล่น
เมื่อคืนนี้ห้องเรียนบ่ โอ้ คือสิแล่นไปแล่นมาเบิดคืนนี่เนาะ ฝนตกซะแล้วเมื่อคืนนี่ ดูท่าเดินเขานะครับ ไปแล้ว โอ้โห โอ้ย ย่างไปหาแม่ก่อนหิวนม หิวนมแห้ง เอ้าแม่นนมบ่นั่น บ่แม่นนมแม่นนั่นมันเป็นขอนไม้ จะกินขอนไม้แทนแล้วครับน้องเมษา
เกือบขนาดน้องไม่เขาจนได้
ฮะ
ซื้อขนาดได้น้องเขาไม่จนได้นะ
อีหยัง อ๋อดังฟืนบ่
ก็ฟื้นเขาอะไรเอาไว้ดังเขาบ่มีไฟเขาก็บ่นอน
ช่วงนี้บ่ดีดช่วงนี้อยู่ในโหมดของความเรียบร้อย เดี๋ยวเขาเจ้าสิตีเอาเขาเจ้าสิว่าเอา เราเป็นเด็กเรียบร้อย อย่าของเมษาเลยนั่น ของเมษาอย่าไปเล่น โอ้แม่คือใจร้ายแท้เอาของเมษาไป
อย่ามาอย่างนั้น
บ่ให้เนาะเหยียบไว้เนาะ ของแท้เนาะ เหยียบไว้เนาะโอ้ ไปดึงมานะครับมาเล่นจนได้นะ โอ้เล่นแน่ก็บ่ได้เนาะ นะครับเมษาหน้ามึน ดูอะสายตาแล้วห้อย โอ้ย เบื่อเด้ บ่มี FC มาเลยมื้อนี้ โอ้ย เบื่อเด้ อาจ๊ะอาจ๊ะโอ้โห เอามาให้เมษากินนำแหน่แม่ เอามาให้เมษากินนำแหน่ เร็วๆเอามาให้เมษากินนำแหน่ โอ้ย ผมกำลังหัดกินเป็นครับ ปกติกินแต่นม ช่วงนี้นะฮะช้าง จะครบปีแล้วนะครับเขาก็จะ หัดกิน พวก หญ้านะครับพวกอาหารต่างๆนอกเหนือจากนมนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนน้องเมษาจะ หลับนะฮะ โอ้ มื้อคืนดีดแฮง มื้อคืนนี้บ่มีแฮง โอ้ เมษาบ่มีแฮง เมษาบ่ไหวแล้ว เมษาปวดหัว ไปขอแม่ เพิ่มอีกจักหน่อยหนึ่ง โอ้โห เอาไงต่อ โอ้โห ดู ท่ายืนน้องเมษานะครับ ธรรมดาที่ไหนอะ มันไม่ธรรมดาดอก มันสุดยอดแล้วเมษาเนี่ย เตะคนก็ได้เด้ ธรรมดาได้เนี่ย ปากก็บอกด้วยว่า ปกติคนมาก็จะวิ่งชนนะครับ นี่ดูแปลกๆวันนี้ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ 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 เอ้ยอาจารย์ เฮ้ย ทำอะไร ฮะ ฮะ มาเล่นน้ำแน่อยากหยอกน้ำคน จับขาเนาะ จับง่วงเนาะ จับนั่นจับนี่เนี่ย <laughs> ไปไปไปนอนไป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 นอน เออโหก็บอกง่ายเว้ย บอกง่ายนะครับไล่ให้ไปนอน ไล่ให้ไปนอนนี่ไปเลยครับ เอานิ่งแล้วสงบนิ่งแล้วครับพี่น้อง นิ่งไปเลย เดินบนอยู่นะ ตอนนี้เขามีที่พึ่งก็คือ หลักเสาครับ หลักเสาเป็นที่พึ่งเขาครับ โอ้ยไหวบ่นี่ไหวบ่ ฮะ ไหวบ่นี่ สายตา ซึมเลยออกมาแล้วเว้ยดีดแล้วเว้ย มาแล้วครับดีดแล้วครับโอ้ย ดีดแล้วครับเจ้ย เจ้ยดีดแล้วโอ้เจ้ย โอ้ดีดแล้วเว้ยดีดแล้วเว้ยโอ้ย เอาหาทางออกได้เอา เฮ้ย เอาติดเถอะนี่ ติดครับพี่น้องติดครับ เอา โอ้โหฉลาดมากเลยครับ รู้วิธีการ เอาออกด้วยนะฮะ โอ้โหสุดยอดไปเลย ไปไหนแล้วคน เมษา เมษาเอ้ย โอ้หางแดงดีมากเลยครับ เอาไปกินหลักแล้วครับไปกินเสาแล้ว เมษาน้อยมาครับเจ้ย เจ้ย เอา เอา เอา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  เอาเอา เอาครับพี่น้อง เอาละครับดีดแล้วครับพี่น้องดีดแล้ว ดีดแล้วครับดีดแล้ว โอ้โหเอา มีความสุขสนุกสนาน ทำอะไร ฮะ ฮะ โอ้โห นี่ เอาขาออกก็ได้ด้วยครับพี่น้อง ทำอะไรต่อ ฮะ ทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรเอ่ย โอ้โห เอากลับคืนกันพี่น้อง เอา ดม กินขี้เหรอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาแล้วเว้ย มาครับ เล็งมาแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ ท่าทางมันจะไม่ไหวหรอกนะครับ โอเคครับผม ก็คือกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่อง นะครับ พลายบัวบาน Elephant Thailand แล้วก็ ช่องพลายเมษาด้วยนะครับ ไปยัง ทำอะไร สวัสดีครับ